เราต้องสร้างนโยบายแบบนี้ให้เกิดขึ้นอีก นโยบายที่กล้าฝันไปเกินกรอบ เกินในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า สามสิบ บาทนี้นะคะ ตอนนั้นที่ทำขึ้นมาก็ไม่มีใครเชื่อว่าจะทำนโยบายนี้ได้สำเร็จ มีคำพูดว่ากล่าวเรื่องนโยบาย สามสิบ บาทมากมาย จนวันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันเกิดขึ้นจริงได้ แล้วก็ช่วยชีวิตของคนในประเทศได้จริง ๆ อันนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยก็อยากจะผลักดันให้เกิดขึ้นอีกให้ได้ นโยบายที่กินได้ นโยบายที่ดีต่อชีวิตคนจริง ๆ นั่นคือการที่เป็น ดี เอ็น เอ แท้ๆของพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันเองในวันนี้ที่มีเรื่องของ Moonshot Forum ก็อยากให้ทุกคนมีความหวัง มีความฝันมากยิ่งขึ้น กล้าฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึง ทำมันให้เกิดขึ้นจริงให้ได้ วันนี้ค่ะ Moonshot Forum ก็จะเชิญผู้มีความรู้นะคะมานั่งสนทนากัน คิดถึงนโยบายใหม่ๆด้วย ที่จะเป็นพื้นฐานคุณภาพชีวิต แล้วก็สามารถทำให้ชีวิตของพี่น้องคนไทยนั้นดีขึ้นได้จริง แล้วก็อยากให้พี่น้องคนไทยทุกคนทุกเพศทุกวัย มีความหวังว่าความฝันเล็กๆของเราสามารถทำให้มันใหญ่ขึ้นได้ แล้วก็เกิดขึ้นจริงได้ค่ะ